ตื่นได้แล้ว โอ้แม่คนกำลังจะหลับจะนอนอ่ะโอ้มาปลุกทำไมเนี่ย เอ้าก็ลูกบอกให้แม่มาปลุกไม่ใช่เหรอพรุ่งเห็นบอกว่าพรุ่งนี้จะไปเล่นเกมกับเพื่อนนะไม่ไปแล้วหรือ โอ้จริงๆด้วยแม่ ผมลืมซะสนิทเลย รีบพาผมไปส่งเร็วผมไปแล้วนะแม่ เอ้ยผู้กำกับเมื่อไหรจะตัดฉากไปเนี่ย เอ้ยแป๊บดิไฟมันเสียรอแป๊บ โอ้แม่งเอ้ยตัดฉากไปเลยกันอ้าวงั้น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 อืมแม่ผมมีเรื่องอยากจะถามมา ว่ามาเลยลูก แม่ขับรถคันนี้เป็นเหรอครับทำไมผมเห็นรู้เลย อ๋อ ไม่จ้ะลูก เอ้า ถ้าแม่ขับไม่เป็นแล้วแม่ขับได้ไงอ่ะ แม่แค่ลองเสียบกุญแจแล้วมอไซค์ก็ออกไปเองเลยลูก แม่เก่งไหมล่ะ แม่แม่ระวังนั่นน่ะต้นไม้ ไหนลูก เอ้า มือเบิบเพิบปิดเกียร์ชิบหายแล้วอ่าจะเกิดอะไรขึ้นเราไม่รู้ โปรดติดตามตอนต่อไป